บันไดที่ให้มาจริงจะเป็นแบบนี้ เหล็กๆ ตัวชุดหูลากก็จะมีแค่ นี่ไม่มี บันไดจริงจะได้แบบนี้ หลังคาจะไม่มีรูฟแร็ก
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว
ใส่ของได้จุใจเลยนะอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวโช้คกับตัวฝาครอบเขาจะมาใส่ให้ทีหลัง Google Map นะครับ แต่ใช้เป็น อ่านว่า อะไร
Petal Map Petal
เปโต้แมป เฉินจะเป็นเสียงนี้นะครับ เสียงออกจากลำโพงครับผม อันนี้เป็นตัว Regen ปรับแล้วจะขึ้นดูตรงหน้าจอตรงนี้ เขียวๆนะ ถ้าเขียวเต็มก็คือปล่อยเบรกแล้วหยุดเลย แล้วก็นี้ driving mode ปรับไว้ที่ eco กัน
เกียร์มันต้องกดสองรอบนะครับ ถ้าเกิดจะเข้าแบบ มันมันดึงรอบเดียวไม่ได้ มันต้อง สองรอบเพื่อเข้า D แล้วก็สองรอบเพื่อเข้า R
P
ที่กด
โอเค เบรกมืออยู่นี่ สตาร์ทรถอยู่ตรงนี้ แปดโมงพอดีอย่างที่ว่าสมมติเราลากอะไรอยู่กระจกมองหลังเราไม่ต้องใช้อันบน
มี ขับไปแล้วก็เปิดไปไว้
นะ
แล้วก็มี camping mode
แล้วมี shortcut ไปกล้องไหมสมมติเราเข้าเกียร์ D แล้วเปิดไฟเลี้ยวมันมาไหม start camping ปั๊บเก้าอี้ก็จะปรับนอนให้
มีถ้าเลื่อนลงมาก็กด rear view mirror จากตรงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดกด
ลองดูลองลองลองเข้าเกียร์ขับรถดิ D แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวดูว่ากล้องมันจะติดให้ไหม เข้าเกียร์ D สมมติเราจะเลี้ยว
มันคิดว่าเป็นรถครับ
มีปุ่ม
อันนี้มันมีปุ่มเปิดไฟตรงกระบะหลังครับ เป็น shortcut
อันนี้ดีเวลาหยิบของเห็นชัดเลย
แล้วก็เปิดฝากระโปรงหลัง
อ่ะลองดูนะ
ตรงนี้จะมีปลั๊กนะครับ มีสี่ช่อง
มันจะต้องมีไฟถ้าเปิดลองกดออนนะ
เห็น
มันมองไม่เห็นนะนะ แต่ได้ยินเสียง
ผมคิดว่าเป็นรถครับ
อ่ะพาไปดูฝากระโปรงหน้าหน่อยครับพี่
ใช่
อันนี้เปิดแอร์ลมข้างหลังอยู่เลยแรง ไม่มี ambient light แถมชุดชาร์จเล็กมา มีแอร์ที่เบาะยอดเยี่ยมเลย นั่งแล้วนิ่มดี ที่ใส่น้ำใหญ่ ข้างล่างก็ โอ้โห เก็บของได้เยอะ ระหว่างรอ camping mode ของพูโน่ เก็บของใหญ่มาก แล้วก็อันนี้มีนี่ด้วย คล้ายๆยางจริงๆ
ข้างใน
มันน่าจะเป็นแอร์ มันน่าจะเปิดปิดได้อะแต่ว่าโอ้โห มันมันล้วงมือแล้วมันลึกลงไปข้างนี้เลยนี่ เนี่ย มือมันล้วงเข้ามาเนี่ยถึงตรงเนี้ย ข้างใต้ช่องแอร์นี่เลย อ่ะ กด camping mode เลย
มันเปลี่ยนเป็นเตียงได้
แต่ต้องเอาหัวออกก่อนนะ มันจะเขียนวิธีนะว่า ต้องทำไงบ้างอ่ะลองดู
เอาแค่ driver seat นะครับ
เลือกได้แล้วเก้าอี้ไหนอ่ะลองดู แต่เขาให้ออกจากรถก่อนนะ rack หลังคาไม่มี แบตเตอรี่วิ่งได้น้อยกว่าตัวท็อป บันไดไม่มี ซึ่งไม่จำเป็น camping mode เสร็จ จริงๆ camping mode ต้องเอาสองข้างมั้งมันจะได้นอนได้ อ๋อ เป็นนอนซ้ายขวานะ นี่เขียนว่าอะไร confirm
เอาออกจาก bed mode นะครับ
อ๋อ นี่คือ bed mode
เท้าต้องเอามาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็
ต้องมีหมอนใบเองใช่ แต่ดูท่าทาง
ไม่สบายครับ
ไม่ มันต้องมีหมอน ขาต้องลงไปอีกไหม
มันสุดแล้วครับ
หรือว่านอนผิดท่า ต้องเอาขาไปข้างนู้นป่ะ อาจจะยาวไปไหมฮะ มันต้องเอาเอาขาไปด้านนู้น เอาหัวมาด้านนี้ป่ะ
ใช่เหรอ
ลองดูดิว่าสบายไหม camping mode
ตรงนี้ มัน ตรงนี้มันสูงกว่านะ
นี่ camping mode แล้วใช่ไหมจะได้ปิดประตู ลองดูด้วยไฟหน้า daytime ดับป่ะ
เอารองเท้าขึ้นมาก่อน
camping mode daytime ไม่ดับ
ไม่ค่อย work ครับ
แล้วก็พอกดดับเครื่องดับหมดเลยแอร์ camping mode หายไปเลย
คันนี้ยังใหม่อยู่ครับก็เลย อาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์